หากรอยยิ้มสามารถบ่งบอกถึงความสุขของทุกคนได้
BelixDental ก็อยากให้ทุกคน proud กับรอยยิ้มให้กว้างอย่างมั่นใจที่สุดเลยค่ะ
เพราะฟันเป็นอีกหนึ่งอวัยวะที่เราใช้งานหนักในทุกวัน แม้กระทั่งบางช่วงเวลาที่เราไม่รู้ตัว ฟันก็ยังถูกใช้งานอยู่นะครับ
เราจึงตั้งใจที่จะดูแลสุขภาพฟันให้อยู่กับทุกคนอย่างแข็งแรงและสวยงามในทุกช่วงวัย มอบฟันที่ดีที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และยิ้มจากจิตใจที่มีความสุขข้างใน
BelixDental พร้อมที่จะมอบประสบการณ์การดูแลและรักษาฟันของทุกคน แบบองค์รวมในทุกช่วงวัย ตั้งแต่เด็กเล็กไปจนถึงผู้สูงวัย ด้วยโปรแกรมการรักษาที่สามารถเลือกให้เข้ากับตัวเองได้อย่างตรงจุด โปรแกรม Ideal Treatment Plan ที่มอบการรักษาอย่างละเอียดและสมบูรณ์ที่สุด จบทุกปัญหาฟัน และป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้นตามมา และโปรแกรม Compromise Treatment Plan ที่มอบการรักษาตามความต้องการของผู้เข้ารับการรักษา พร้อมค้นหาต้นเหตุ และแนะนำการแก้ไข เพื่อลดการเกิดของปัญหานั้นอีกครั้ง
เราพร้อมดูแลคุณด้วยทีมทันตแพทย์ที่มีฝีมือและเชี่ยวชาญจากหลายสาขาเฉพาะทางเข้าไว้ด้วยกัน เอาไว้เพื่อดูแลคุณโดยเฉพาะ
ทั้งด้านวีเนียร์ จัดฟัน และทันตกรรมความงาม รากฟันเทียม ครอบฟัน และฟันปลอม โรคเหงือก รักษารากฟัน และอุดฟัน ที่พร้อมให้บริการแบบรายบุคคล พร้อมมอบแผนการรักษาที่ตรงจุดที่สุด ผนึกกำลังกับอุปกรณ์การรักษาที่ทันสมัยในแต่ละเครื่องมือ เราตั้งใจเลือกใช้ โดยยึดคุณภาพสูงสุดเท่าที่โลกนี้มีมา รวมถึงวัสดุทุกชิ้นที่ใช้กับผู้เข้ารับการรักษา ก็ล้วนได้รับการรับรองคุณภาพจากนานาประเทศ เพราะผู้เข้ารับการรักษาที่ BelixDental ทุกคน ล้วนเป็นคนพิเศษที่ต้องได้รับการดูแลขั้นสุดจากเรา
เช่นเดียวกับที่หมอสามารถเปลี่ยนคุณแม่ของหมอที่เคยขยาดกับการพบทันตแพทย์ตลอดมา
ทำให้หมอเข้าใจดีทุกอย่างว่า ประสบการณ์การรักษานั้นจะฝังอยู่ในความทรงจำของเราไปนานแสนนาน หากพร้อมมอบการดูแลที่ใส่ใจ การใช้เครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูง ความตั้งใจในการรักษาอย่างละเอียดละออ รวมถึงบรรยากาศของสถานที่ที่ช่วยขับกล่อมและช่วยปลอบประโลม เปลี่ยนภาพจำเดิมๆที่มีต่อคลินิกทำฟันให้ผ่อนคลายมากขึ้น
ก็จะทำให้การมาคลินิกเป็นเรื่องง่ายและสบายใจอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ
โมเดลการรักษาแบบเข้าใจถึงความกังวลของทุกคน จึงเป็นสิ่งที่ทันตแพทย์ที่ BelixDental ทุกคนยึดถือเสมอ เราเปลี่ยนผู้เข้ารับการรักษาที่กลัวหมอฟัน ให้กลายเป็นรักมานับร้อยเคส และพร้อมมอบการรักษาด้วยมาตรฐานที่สูงขึ้นกว่าเดิมในทุกวัน
เพื่อให้ฟันของทุกคนแข็งแรงสวยงามและใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพอย่างที่ตั้งใจไว้ค่ะ